8 โมงเช้า 20 นาทีกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมหลังจากที่กัจจังนะครับและโดมเนี่ยเลิกกันทั้งคู่ก็มีการโพสต์ระบายความในใจผ่านทางโซเชียลมีเดียอินสตาแกรมนี่แหละครับ
ครับผม
ได้ตอบกันแบบดุเดือดเลยนะครับ โต้ตอบกันโอ้โห จนอ่านเมื่อวานแล้วผมยังตกใจมากกับคำพูดนะฮะ
อืม
ล่าสุดกัจจังโพสต์เหน็บนะครับว่าการหาแฟนเป็นคนดี ชีวิตนี้ไม่ขอคนดี ขอคนเลวน้อยก็พอ
อืม
เป็นไงล่ะ หลายคนที่ได้อ่านก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับ เพื่อให้กำลังใจกัจจังด้วยนะคุณผู้ชม
โถหนู
ครับ
หลังจากนั้นไม่กี่วันครับ โดมก็โพสต์อินสตาแกรมนี่แหละฮะ ตอบกลับมาว่าการเป็นคนดี กับการเป็นคนที่ต้องการให้คนอื่นมองว่าดีเนี่ยนะครับ ไม่ต้องโอ้อวดในสิ่งที่ตัวเองทำ
อืม
หรือว่าใช้สมองในการตลบ ตะแลงใช่ไหมครับ
ตลบตาแรงนะ
ตลบตะแรง
<laughs> ตลบตาแรง
หลายครั้งก็เป็นการทำร้ายคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น
อืม
ครับ
ให้เขาด่านะ เขาด่า
สังเกต
เขาแปลว่าด่า
นี่คือด่ากันใช่ไหมมดดำ
เอาตลบตาแรงก็ไม่แตกต่างกับตอแหลหรอกจริงๆ
แต่มีวงในนะบอกมานะครับ
ว่
อืม
บอสวงใน
า
ในละครที่ผมไปถ่ายมาเนี่ยเขาบอกว่า
ว่า
ผู้หญิงเนี่ย เล่นของใส่ผู้ชาย
เหรอ
อันนี้เขาพูดมา
อะไรเล่นของอะไร
เล่นของคือเหมือนแบบทำของใส่อันนี้เรื่องจริงมันมีพี่เขา
แบบลากราคาอย่างเงี้ยเหรออ๋อเหรอ
ของอะไร
พูดมา
อ๋อเหรอ
ของเด็กนะสิ
ก็เจ๊ยังเชื่อเรื่องพญานาคได้เลยแล้วเรื่องของทำไมจะไม่ได้
ถ้า ของไอ้ของพญานาคจะพูดที่ตายหลายคนแล้วนะฮะ
ลืม <laughs> เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
เอาจริงๆ
อ่ะสังเกตว่าแฟนทุกคนที่โดมเลิกเนี่ย
อืม
ครับ
จะกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ถูกไหมพลอยเชอร์มาน
อืม
จำได้แค่คนเดียว
พลอย
แล้วใคร
แล้วใครอีกนะ ออน
อ่ะใครอีกใครอีก
ออนที่เป็นของ
ออนไหนออนปิยา ไม่ใช่
ไม่ใช่อ
โอ้โห โอ้โหออนเปีย
อนทูอินไซด์อ่ะ
ออนอนงอ๋อออนทูอินไซ
ออน
อะไรประมาณนี้ทีมงานยังไม่รู้เลยไม่เป็นไรแต่เหมือนโดมกับกัจจังเนี่ยแค่คำว่าคนรู้จักก็น่าจะยากแล้ว
อ่ะ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
พูดตรงๆ เช้านี้ผมขอยืนยันไม่รู้สึกว่ามี SMS มานะครับทางไทยรัฐเนี่ยมีข่าวของอีกคู่รักก็คือพลอยกับนาวินต้านะครับว่าสาวพลอยบอกเรื่อง
อืม
รักจบด้วยดีแต่พี่ต้ากลับลบภาพความทรงจำดีๆใน
อ่ะ
IG หมด
เอาจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดอวย
อืม
ยังไง
พลอยนะ เชอร์มานที่เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าจบปุ๊บแล้วเป็นเพื่อนกับทุกคนได้หมดนะ อ่ะพลอยเลิกกับใครปุ๊บกับแล้วไม่เป็นเพื่อนกับใครอ่ะ
อย่างพลอยเลิกกับโดมก็เป็นเพื่อนกันได้
ท็อปณัฐเศรษฐ์ทุกวันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ก็เป็นเพื่อนกันได้
ก็เป็นเพื่อนกัน
กับโดมก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
เออ
กับใครพลอย
แต่กับต้านี่รู้สึกว่าจะยาก
อืม
เหรอ
ดังนั้นเนี่ยทุกคนตอนนี้ก็กำลังจะหา หาข้อมูลกันอยู่ทั้งจากทั้งสองเคสเลยว่าเอ๊ะทำไมมันเลิกกันยังไงเนาะอันนี้คือเป็นเรื่องของนักข่าวไม่ใช่เรื่องของเรา แต่จากเรื่องนี้แหละครับคุณผู้ชมทำให้เราอยากจะตั้งหัวข้อดีเบตในเช้าวันนี้นะครับว่าถ้าคุณเลิกกับแฟนเนี่ยคุณสามารถเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่
ครับผม
เราอยากรู้จริงๆส่งมาแล้วกัน4 ตอง
อืม
1997 เดี๋ยวเราจะอ่านข้อความของคุณด้วยนะครับเอาละฮะเรามีเวลาให้แต่ละคนคนละ 30 วินาที เรามาเริ่มที่มดดำกันก่อนดีกว่านะฮะถ้าคุณเลิกกับแฟนคุณแล้วนะฮะคุณสามารถกลับไปเป็นเพื่อนกันได้หรือไม่ 30 วิ เชิญครับ
เริ่มยังล่ะ
เริ่มครับ
เริ่มแล้ว
ได้สิฮะเอาจริงๆนะฮะคนเราเนี่ยยิ่งแก่ลงยิ่งแก่ลงหรืออายุมากขึ้นเพื่อนมันก็ยิ่งน้อยลงน้อยลงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยเชื่อเลยว่าคนที่เคยคบกันเป็นแฟนกันมาเนี่ยมันรู้ไส้รู้พุงรู้ทุกอย่างรู้ทุกรูขุมขนหมดแล้วว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมีเพื่อนเปลี่ยนแค่เปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟนสมัยเด็กๆอาจจะบอกอุ้ยเลอะเทอะไม่ได้หรอกเห็นแล้วจะขาดตัวขาดใจโถก็อยู่คนเดียวไปในโลกหรือกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยยืนยันเลยว่าถ้าเลิกกับแฟนปุ๊บแล้วก็เราอุ๊ยอะไรยังไม่เข้าใจอธิบาย
น่า ชอบจังเลย หมดเวลาหมดเวลา เอ
คือเอาง่ายๆคนเราคบกันบางทีแอปไข่กันด้วยซ้ำไปแต่ถ้าเป็นเพื่อนปุ๊บมันสามารถปล่อยของได้เต็มที่
อ อันน
เออี้
ชอบแจ็คบ้างดีกว่าถ้าหากว่าคุณเลิกกับแฟนคุณแล้วเนี่ย
อืม
คนอย่างแจ็คนี่น่าจะเป็นเพื่อนต่อได้แล้วคุณคิดว่าคุณสามารถคบต่อในฐานะเพื่อนได้หรือไม่30วิจับเวลาเริ่มไป
เป็นเพื่อนต่อได้
ผมมีเพลงมาให้ด้วย
เออเออเออ
เป็นเพื่อนไม่ได้เพราะใจมันอยากเป็นแฟนไม่ได้ครับผม
เออ
เพราะว่าผมหมดไปเยอะเลยกับผู้หญิงเนี่ย แล้วถ้าเลิกกับผมผมเอาของคืนด้วย
โอ้
ผมพูดอย่างนี้ผมขู่เลย
เออฉันไม่ควรไปทวงให้เนาะ
ไม่สนอ่ะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าคุณรักผมคนเดียวสิคุณอย่าไปยุ่งคนอื่นคุณจะขอเป็นเพื่อนทำไมอ่ะคุณบ้าปะแล้วผมเสียใจขึ้นมาคุณทำยังไงอ่ะเจ็บแต่จบแหละ
เออ โอ
ตัดให้ขาดไปเลยดีกว่าไหม
้ โถ
คือผมมีความรู้สึกว่า เพื่อนกันเนี่ยมันแทนกันไม่ได้นะ
อืมอืมอืม
อันนี้เรื่องจริงเลยแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อะไร
หมดเวลา
โถน้อง
ผมขึ้นจริงเป๊ะ
น้
น้องเออ
องวันนี้น้องเล่นใหญ่มาก
โอ้โทษทีครับผม
น้องเล่นใหญ่มาก
โถ
พี่ให้ค่าตัวแค่นี้น้องเล่นจัดเต็มมากเลยน้อง
ขอบคุณครับ
โอ้
น่าจะเพิ่ม
บอยครับ
ตาย
ให้เลยเข้าตัวหนึ่ง
มันไปโดน
ธัญญาเรศ
ค่ะ
30 วิบ้างดีกว่านะครับถ้าหากว่าคุณคบกับใครแล้วแล้วเลิกกันเนี่ยคุณคิดว่าคุณสามารถ
อืม
เดินต่อไปในฐานะเพื่อนได้หรือไม่30 วิเรามาจับเวลาดีกว่าครับเริ่มไป
ได้ค่ะ เพราะว่าตัวที่เองเนี่ยเป็นคนที่สมมติถ้าโกรธอะไรเนี่ยแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวลืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าเรามีแฟนสักคนแล้วทะเลาะกันแล้วเลิกกัน สุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาเป็นเพื่อนกันได้หมดได้แน่นอนนะคะแล้วที่เชื่อว่าการที่คนที่เป็นแฟนเก่ากันมา
อืม
เรารู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกลับมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะเป็นเพื่อนที่รักกันและเป็นเพื่อนที่ดี แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติแฟนใหม่เราด้วยนะ เกิดเรามีแฟนใหม่แล้วแฟนเราเป็นคนขี้หึง
อืม อืม
ขี้หึงแล้วก็ไม่ชอบให้ไปยุ่งกับแฟนเก่า อันนี้เราก็ไม่ควรทำ ก็คิดมันได้อ่ะ
โอ้
อืม
คุณว่าได้สองเสียงแล้วว่าได้นี่บอกว่าไม่ได้
อย่างคุณ อย่างคุณธัญญานี่ยังเลิศเนาะมีแฟนเก่าแฟน
ไม่ได้
อย่างฉันแฟนเก่าก็ยังไม่เคยเห็นแฟนใหม่จะไปหาที่ไหนเนี่ย
เออ
เป็นปัญหาโลกแตกตามผมมาเลยก่อน
ครับ
30 วิจับเวลาให้ตัวเองเลยไป
อย่าแอปนะอย่าแอปนะอย่าแอปนะ
ไม่แอบ ถ้าเกิดว่า เราเลิกกับแฟนเนี่ยเราสามารถคบต่อไปได้หรือไม่ในฐานะเพื่อนผมบอกว่าได้
เออ
ได้พูดตรงๆได้ผมจะบอกว่าเราเริ่มจากการเป็นเพื่อนมาก่อนพัฒนาสู่การเป็นแฟนจบลงก็ควรจะเป็นแฟนควรจะเป็นเพื่อนได้แล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะว่าคุณต้องทำยังไงก็ได้ต้องเป็นเพื่อนกันให้ได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดคุณเป็นศัตรูกันเมื่อไหร่เนี่ยโลกนี้จะไม่น่าอยู่ทันทีคุณจะเดินเหินไปมาแบบระแวงระวังว่าจะเจอเขาไหมหรือเจอเขาเราจะพูดยังไงมันต้องตั้งสติเวลาเลิกกันว่าถึงแม้มันจะเลิกกันแบบแย่ยังไงก็ตามต้องคุยกันให้รู้เรื่องคุยกันให้เคลียร์และจบลงแบบสวยงาม
เดี๋ยวก่อนดิ
เออ
ทำไมเรื่องความรักปุ๊บแล้วมันของมันขึ้นกันหรือยังไงฮะเวลาเรื่องความรัก
ทุกคนเคยเจอไง
อ๋ออ๋อ
แต่หลายคนก็ถามว่าแต่ถ้าเกิดแฟนเก่าเนี่ยเอาแฟนใหม่
อ่า
มาที่ร้านอาหารเนี่ยมาเย้ยเนี่ยเราจะรับได้ไหม
โอ้ไม่ได้สิก็ต้องเสียหน่อย
เออ
คุณรับไม่ได้เหรอ
นี่เอาเรื่องเอาเรื่องปัจจุบันดีกว่าคบกันอยู่แล้วคนใหม่มาเย้ยไม่ได้นะ
ต้องไม่มันก็ต้อง อันนี้ไม่
ทำไมอ่ะ
นี่อันนี้ของขึ้น
ได้ คือมันก็ต้องสักระยะหนึ่งบ้างไม่ใช่เลิกกับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพาแฟนใหม่มาแล้วก็ต้องโดนหน่อยอ่ะ
อ่ะแล้วบอกเป็นเพื่อนได้อ่ะ โอ
ฉันก็ไม่ใช่ว่าอิฐพระปูน
้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
มันก็ต้อง take time หน่อย
แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะพูดว่าอะไรรู้ไหมว่ารับไม่ได้เพราะวัยรุ่นเนี่ย
ผมรับไม่ได้
อารมณ์ยังร้อนอยู่สติยังไม่มาไงแต่พอเวลาคนเราอายุ มากขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้
ว้ายไม่นะ
นะครับ
จ้า
มากขึ้นแล้วเนี่ย
ไม่
เด็กจริง
เราก็จะมีสติสตังมากขึ้นแล้วก็อาจจะแยกแยะ
ครับ ถูกต้องครับผม
ไม่เพิ่งไปอ่านคำหนึ่งมาว่าไงวะยิ่งอายุมากขึ้นเลยเลข3อ่ะ
ได้ถูกต้อง
อ่าอ่าอ่า
อายุถึงเลข2 2 9ขึ้นเลข3เนี่ยเพื่อนจะเยอะสุดๆเลยเราจะรู้จักลองขึ้นเลข32 33ปุ๊บสังเกตสิว่าเพื่อนเราจะเริ่มน้อยลงน้อยลงมันจะเหมือนเป็นการคัดกรองเพื่อนเองไปในตัว
ผมรู้แล้วเจ๊ทำไมรับได้เพราะว่าทั้งวงการเนี่ยเป็นผัวเจ๊หมดเลย
ทำไม
ถูกไหม
นี่
ผมจะบอกอะไรคุณผู้ชมฟังนะว่าบางทีเนี่ยโทษทีธัญญา
เจ๊ต้องเป็นเพื่อนเนี่ย
ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดว่าคุณเลิกกับแฟนคุณแล้วเนี่ยแล้วคุณสามารถเป็นเพื่อนได้เขาอาจจะกลายเป็นเพื่อนซี้ของคุณเลยนะเพราะเขา
เพื่อนซีไปเลย
จริง
รู้ไส้รู้พุงไปหมดไง
จริงๆอย่างฉันนี่คือยังไงรู้ไหมอ้าวใครจะบอกว่าอยากเป็นเพื่อนซีบอกกลัวฉันปากเสียไงไปบอกอ้าวเคยกินกันแล้วอะไรอย่างงี้
รู้ไส้รู้พุงกันไปหมด
อ๋
เขาก็ต้องยอมเป็นเพื่อน
อ ถ้าเป็นเพื่อนแล้วห้ามมีแฟนได้ปะล่ะ
บ้าเหรอ
ฮะ
แบบห้ามมีแฟนตลอดเลย
แล้วจะไปห้ามเขาทำไม
โอ้
เขาจะไป
แต่เรามีได้
แกจะไปห้ามคนผสมพันธุ์กันเนี่ยมันได้ไหมล่ะ
คือจะบอกแจ็คให้ฟังว่าเผลอๆสมมุติว่าคุณมีแฟน
ครับ
แล้วคุณเลิกกันไปเนี่ยอย่างน้อยแฟนของคุณเนี่ยก็เข้าใจนิสัยใจคอของคุณ
ครับ ครับ
ถ้าคุณเป็นเพื่อนกับเขาสักวันหนึ่งเขาอาจจะแนะนำคนดีๆให้กับคุณก็ได้เพราะเขารู้
จริง
ที่เข้ากับแจ็
ไงว่าคุณ
ๆอัน
ค
ชอบไม่ชอบ
นี้เรื่องจริง
เนาะ
อะไร
เหรอ
ทุกวันนี้ก็ยังมี
นี่มาดู
เออโอเคโอเค
SMS อ่านเลยธัญ
SMS
รับได้รับได้
ญาอ่านเลย
ไม่ได้มิตรภาพมักจบด้วยความรัก
นี่ไง
อันนี้ก็คือประเภทแบบอาจจะเป็นวัยรุ่นเนาะอ่ะแล้วก็มีอะไรนะไม่ได้เพราะเขาทำเราเจ็บ อันนี้อาจจะเลิกกันด้วยไม่ดีนะคะ
เออ
ใช่ เพราะว่านี่อะไร ถ้าเลิกกันแบบไม่ดีก็คงกลับมายาก อันนี้ก็จริง
แล้วบางคนบอกว่าแล้วแต่กรณีหรือว่าสาเหตุการเลิก
อืม
แต่บางคนเลิกแบบรุนแรงมันก็ยากเหมือนกัน
ก็เยอะจริงๆ
ใช่ใช่ครับ
นะฮะแต่ยังไงก็ฝากไว้หน่อยคืออยากจะให้เคลียร์กันนิดหนึ่งถ้ามันไม่รุนแรงจนเกินไปจับมือกันแล้วคุยกันแล้วก็ต้อง
ใช่ ใช่อย่าเพิ่งแจ้งตำรวจอ่ะอันเนี้ย
เออก็ใช่ไงก็ใช่ไงอันนั้นก็ต้อง
ใช่
นี่แล้วแผนผังเนี่ยเห็น
โกยทะโยงหน่อยเนาะ
นี่มีแผนผังเช้านี่เก๋มากครับ
อยู่อ่ะ
ครับ
พูดถึงกรณีของโดมแล้วเนี่ยเรามี ภาพแผนผังที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
เออคือไม่ทราบว่าทีมงานว่างหรือยังไงฮะเนี่ย
ทีมงาน WOODY World เราว่างมากเมื่อวาน
อ๋อ
ว่างมากจนมีการเขียนแผนผังนะครับฟังให้ดีครับทุกคนในภาพล้วนเลิกกันหมด
เออ
และเกี่ยวพันกับโดมทั้งสิ้นนะฮะเราขึ้นแผนผังกันใช่ไหม ดูให้ดีครับเริ่มที่โดมอยู่ตรงกลางเห็นไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
โดมเลิกกับกัจจัง เห็นไหมโดมเนี่ยเลิกกับกัจจังถูกไหมครับคุณผู้ชม
อ่าอ่าอ่า
กัจจังเป็นเพื่อนกับกุ๊บกิ๊บ
อ่า
นะฮะมือจะขึ้นไปนิดหนึ่ง กุ๊บกิ๊บเลิกกับมาริโอทางด้านซ้ายมือนะครับมาริโอมีข่าวกับใหม่ดาวิกาเห็นไหมโยงเข้าไปใหม่ดาวิกามีข่าวกิ๊กกับโดมก่อนหน้านี้จากละครตะวันทอแสง
เออ
อืม
ล่าสุดพลอยที่เป็นแฟนเก่าโดมเนี่ยนะฮะพลอยที่เป็นแฟนเก่าโดมเนี่ยนะฮะ
อืมอืม
กับนาวินต้าก็เลิกกัน
แล้วดูรู้พนักงานบริษัทคุณนี่คงจะมีความรักที่ดีนะฮะ
ว่างจริง
คืออย่างนี้เรา
ผมอยากเป็นพี่โดม
ถึงไปนั่งทำ
มาวิเคราะห์
อ่ะพี่โดมเท่อะ
ชาร์ตกันใหญ่
กันทุกคนโยงกันไปมายุ่งไปหมด
อืม
เออ
แต่ที่น่าสนใจก็คือที่แฟนเก่าของบาง ฟังให้ดีนะ
ครับบอส
อันนี้เป็นข่าววงใน
อะไร
หรือเปล่า แฟนเก่าของบางคนในนี้เนี่ย อาจกลายเป็นแฟนใหม่ ของคนรู้จักก็ได้
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เหรอ
นี่แบบว่าพูดเหมือนมีอะไรนะอยากรู้เลย
เออเออ
หรืออาจจะบิ้วกันไปเองนะฮะ
หรือคิดกันไปเอง
จับตามองกันให้ดี